ขอโทษนะครับ เห็นว่าแต่งตัวเท่มากเลย ถ้าจะขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้อะพี่
ครับ ปกติมาเดินสยามบ่อยไหมครับ
อ๋อพอดีเรียนจุฬาก็
อ๋อเรียนอยู่จุฬาครับ
พอดีเพิ่งมาดูหนังบาร์บี้ก็เลยใส่ชุดชมพู
อ๋อโหเป็นธีมเลยเนาะ เท่มากเลย ได้เดี๋ยวลองยืนตรงนี้หน่อยยืนพิงกระจกเลยนะใช่ใช่ขอสองคนมองกล้องเลยหนึ่งสองสาม ทั้งสามมองหน้ากันแล้วยิ้มนะหนึ่งสองสาม ลองถ่ายแบบเดี่ยวๆบ้างไหมทีละคน เอาคนไหนก่อนโอ้ได้ออกเฮ้ยไม่ใช่ปล่อยยิงฉุบ เอานะครับหนึ่งสองสาม ครับเอานะหนึ่งสองสาม
Okay.
น้องชื่ออะไรกันบ้าง
ไรเดอร์
ครับข้าวโพดพี่ช็อกโกแลตนะ บ๊ายบายเดี๋ยวพี่ส่งรูปให้นะขอบคุณมากครับ